เอาละครับก็สวัสดีวัยรุ่น เอช เอช ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Hotel Hideaway อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือแบบคนในแก๊งก็มีแบบคนแบบสวยๆหล่อๆครับทุกคนครับ โอเคครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงอ่า spin นะครับ วันนี้ก็มี spin ใหม่เข้ามานะครับทุกคนครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ คนเยอะแล้วแบบหลุดเฟรมน้องๆหลุดเฟรมไม่ได้ เราต้องไม่ให้แบบทุกคนเขาหลุดเฟรมกันอ่ะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มีของใน spin นะครับเข้ามาอีกแล้วนะฮะทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของใน spin อ่ะมันจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับโอ้โหมีความหมุนแบบพร้อมเพรียงนะฮะทุกคนครับ อือหือเฉียบจริงๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามี spin อยู่ที่ แปดร้อยสี่ spin นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเซตอะไรเข้ามาบ้างนะครับ เซตคานิวันนะครับทุกคนครับ เซตนี้ก็ช่วงของวาเลนไทน์นะครับ ก็คือมาวันแรกๆเลยนะครับทุกคนครับ แล้วก็ทูตข้ามจักรวาลนะครับทุกคนครับ ไม่รู้ว่าเซตนี้นานหรือยัง แต่รู้สึกว่าจะเพิ่งเข้ามาเมื่อวันนี้หรือไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เซตนักเดินทางข้ามดาวนะครับ เซตนี้รู้สึกว่าจะนานแล้วนะครับทุกคนครับ แต่ผมยังไม่มีโอกาสแบบได้ทำเลยนะครับ เซตที่พูดมา สาม เซตนี่ก็คือเซตห้าดาวนั่นเองนะครับทุกคนครับ โอเค เซตต่อไปนะครับ เซตเลสนะครับ ไม่รู้ว่าเซตนี้เนี่ยจะเป็นเซตอะไรนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเซตนี้เหมือนกันนะครับทุกคนครับ แล้วก็เซตคนมีฐานะนะครับ เซตนี้จะเป็นเซตประจำแบบประจำเกมเลยนะครับทุกคนครับ คือทุกคนต้องมีนะครับ เซตคนมีฐานะนะครับทุกคนครับ เซตนักดาบเนี่ยรู้สึกว่าผมยังไม่เคยปิดเลยนะ ส่วนเซตมารอนเราก็ปิดไปแล้วนะครับ เซตฤดูร้อนแบบยั่วๆนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ถ้าปิดก็ สี่ร้อย เพชรนะครับ ก็หลักๆก็อ่านี่ไงเซต Disco Fever นะครับทุกคนครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตสามดาวเหมือนกัน ถ้าปิดก็ได้ สี่ร้อย เพชรนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับเอ่อของ spin นะครับ วันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปหมุนกันเลยดีกว่านะครับ ตามเดิมเลยครับ ขอ ห้า ดาวนะครับทุกคนครับ เซตไหนก็ได้นะฮะ เซตห้าดาว ขอ สี่ ดาวก็ยังดีนะ แปดร้อยสี่ หมุนนะครับ เราไปลุยกันครั้งแรก มา อือหือ คือต้องบอกก่อนว่าทุกครั้งที่หมุน spin อ่ะ ผมจะตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยเว้ย มี spin เยอะใช่ว่าแบบคุณจะได้นะ คือมันมีโอกาสเกลือ มา คือมี spin เยอะใช่ว่าจะจะปิดนะ แบบว่าเออบางที spin น้อยแม่งแต่แบบเขาปิดก็มีนะ แต่ผมมา spin เยอะแต่ผมไม่ค่อยปิดไง อ่ะเห็นปะเสื้อคลุมนักดาบแบบเนี้ยจะมาแบบอารมณ์อย่างเงี้ย เห็นปะคนมีฐานะครับทุกคน คือมันต้องออกอะคนมีฐานะ มา ขอห้าดาวแบบเน้นๆได้ไหม ห้าดาวมาหน่อยเร็ว โอ้โห โอเคสามดาวเรามาละอือหือ มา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 ห้าดาวมาหน่อยเร็ว ห้าดาวต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย เฮ้ยสวยคานิวันมาแล้วว่ะทุกคน โอเคห้าดาวมาให้ชื่นใจแล้วหนึ่งชุดนะครับ ถ้าจะชื่นใจมากกว่านี้ต้องมาเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยสี่ดาวเรามาแล้วฮะทุกคนครับ แล้วก็สามดาวเรามาแล้วนะ โอเค ถือว่าแบบคุยกันได้เลยนะเนี่ย ถ้าดีดีกว่านี้ก็คือ เออคนมีฐานะนะ คือถ้าดีกว่านี้คือต้องปิดปิดเซตนะฮะทุกคนครับ มามาขอห้าดาวหน่อยเร็ว โอ้โหห้าดาวต้องมาแล้วจังหวะนี้ มาห้าดาวมาหน่อยเร็ว ขอสี่ดาวก็ได้ แต่ขอแบบอย่าซ้ำก็พอนะฮะ มา โอ้โห อือหือคนมีฐานะ เฮ้ยหมวกนักดาบมาว่ะเราขาดแค่รู้สึกว่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้น่าจะเป็นพวกรองเท้ากางเกงอะไรประมาณนี้ นะครับเซตนักดาบเราขอปิดหน่อยเหอะมาเซตนักดาบมา นั่นเนี่ยเราก็เจอกันบ่อยละขอเหอะวันนี้ มาขอสี่ดาวห้าดาวมา อือหือโคตรเงียบ มาสี่ร้อยแล้วตอนนี้นะฮะ เออสเวกเตอร์เลสมาแล้วฮะทุกคนครับโอเคมาเป็นสองชุดแล้วนะ ขาดอีกสองครับทุกคนครับ มาหน่อยมาหน่อยเร็ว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 จะได้เลื่อนเวลแล้วเนี่ย ห้าดาวมาสักสองหน่อยลูกเอ้ย ช่วยกันทำมาหากินหน่อย มา มาโอ้โห อือหือเฮ้ยโอเคเซตสามดาวเราปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับอ่า Disco Fever นะฮะเรายังเหลือสามดาวอีกเซตหนึ่งแต่เซตนี้ไม่รู้จะปิดหรือเปล่านะฮะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเฮ้ยไม่น่าใช่ โอ้โหเซตนักดาบเรามาแล้วครับทุกคนครับ ขยันออกเรือเกินนะสามดาวเรามาแล้วฮะทุกคนครับ ห้าดาวต้องมาหน่อยแล้ว ต้องแบบมาปิดงานสักชุดสองชุดละ มาอย่างเงียบใจไม่ดี ใจคอไม่ดีเลยอย่างเงียบสิ ห้าดาวมาเร็ว โอ้โหมันเงียบจังวะวันนี้โอกาสมาละเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะตอนนี้นะสี่ดาวเราขาดอย่างละสองนะครับทุกคนครับขาดแค่อย่างละสองอ่ะเออขาดอย่างละหนึ่งนะครับตอนนี้ผมมีสองเซตไงนะครับขาดกางเกงแล้วก็น่าจะเป็นรองเท้านะครับ สี่ดาวกางเกงมา โอเคเราปิดแล้วฮะเซตสามดาวนะ เฮ้ยปิดเว้ยวู้ทุกคนครับเซตเลสเราปิดแล้วนะฮะทุกคนครับ โอ้โหเลื่อนเวลไปที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับก็อย่าลืมดีใจกับผมด้วยนะครับโอเคเซตเลสเราปิดแล้วเราเหลือเซตนักดาบนะครับนักดาบน่าจะเหลือแค่กางเกงนะฮะ ผมขอห้าดาวสักชิ้นได้ไหมก่อนแบบก่อนสปินจะหมด โอเคโลบาลอนมาอีกแล้ว อันนี้ก็ออกบ่อยเหมือนกันนะโลบาลอนเนี่ยโอเค สวยครับมาว่ะห้าดาวเรามาแล้วค่อยๆปิดไปทีละนิดทีละนิดนะครับทุกคนครับเออเนาะ ห้าดาวอีกสักชุดได้ไหมอ่ะ ขอสี่ดาวก็ได้มา ร้อยยี่สิบหมุนสุดท้ายแล้วฮะ โอ้โห มาอีกแล้วว่ะ คือต้องซ้ำอ่ะ คอนเซปต์เกมต้องซ้ำ ไม่ซ้ำคือไม่ใช่ มา อือหือมา มา เฮ้ยกางเกงนักดาบเราปิดแล้วครับทุกคนครับถือว่าคลิปนี้ไม่เกลือนะเออสี่ดาวเราปิดหมดเลยอ่ะถือว่าแบบไม่เกลือนะคลิปนี้ไม่เกลือนะผมบอกเลยคลิปนี้ไม่เกลือนะมาสิบสุดท้ายแล้วครับอืมโอเค คลิปนี้ถือว่าไม่เกลือนะครับเซตคานิวันเราก็ได้มาเป็นเสื้อตัวหนึ่งนะครับทูตข้ามจักรวาลเนี่ยเราได้เป็นกางเกงนะครับทุกคนครับส่วนเซตนักเดินทางข้ามดาวนี้เราไม่ได้สักตัวเลยนะฮะเซตเลสนี่เราปิดเลยนะฮะทุกคนครับได้เราได้มาเป็นเซตเลยนะครับทุกคนครับเอ่อแล้วก็เซตอะไรนะเซตนักดาบแล้วก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าส่วนเซตสามดาวนะครับเราปิดหมดเลยนะครับไม่มีเซตไหนที่เราไม่ปิดยกเว้นห้าดาวนะครับทุกคนครับโอเคว่าน่าจะมีประมาณนี้แหละหน้าตาชุดก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้คือเซตนักดาบทำไมมันดูไม่เท่วะเซตเลสไม่มีเอฟเฟกต์แล้วฮะทุกคนครับหลังๆมาไม่มีเอฟเฟกต์อะไรแล้วเอาละครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ spin ที่ผมสุ่มไปนะครับไม่รู้ว่าเกลือหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมว่าผมว่าไม่น่าเกลือนะผมว่าคุ้มอยู่นะโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะตอนนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับและน้องๆอยากให้ผมทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ